สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหาค่าเฉลี่ย ค่าน้อยสุดและค่ามากสุดใน Excel กัน จากข้อมูลนี้เราต้องการหายอดขายเฉลี่ยทั้งหมด ตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนมิถุนายน
ใช้สูตรเท่ากับ
average วงเล็บเปิด และจากนั้นเลือกข้อมูลที่ต้องการหาค่าเฉลี่ย ตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนมิถุนายน จากนั้นวงเล็บปิด และ Enter เพียงเท่านี้เราก็ได้ยอดขายเฉลี่ยตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนมิถุนายนเรียบร้อยแล้วค่ะ และหากต้องการหาค่า min นะคะ คือค่าที่น้อยที่สุดในข้อมูลของยอดขาย พิมพ์เท่ากับ min วงเล็บเปิด และเลือกข้อมูลตัวเลขที่เราต้องการหาค่าน้อยที่สุด จากนั้นวงเล็บปิด และ Enter ค่ะ เพียงแค่นี้ก็ได้ยอดขายที่น้อยที่สุดนะคะ นั่นก็คือเดือนเมษายนนั่นเอง และหาค่า max นะ พิมพ์เท่ากับ max วงเล็บเปิด และเลือกข้อมูลที่ต้องการหา วงเล็บปิด และ Enter ค่า max ที่ได้ก็คือ เดือนมกราคมนั่นเอง และฝากกดไลค์กดติดตามช่องแจงมาสอนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของเรา